ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสอง มิตซูบิชิ Triton นะคะ เครื่อง สองจุดห้า จี แอล เอส เกียร์ธรรมดาค่ะ รถ สี่ ประตูนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ รถสวยเดิมๆ บางๆ เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวยค่ะ บอดี้สวยดูดีตลอดทั้งคันเลยนะคะ ช่วงล่างก็แน่นๆทุกท่านภายในกว้างขวางสะอาด เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรค่ะ บอดี้สวยนะคะ คัสซีสวย เครื่องแน่น เกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภายในกว้าง กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ สีสวยค่ะ ภายในสวย ภาษี หกหก ราคาคันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถอยู่แถวบางพลีเมกะบางนานะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าถูกใจค่ะ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อสอบถามอัปเดตสถานะและนัดหมายเข้าชมตัวรถนะคะ เน้นโทรติดต่อเจรจากันโดยตรงได้เลยค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ